สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจโค้ชสุเมธสร้างตัวตนทุกทุกท่านครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องชาวลาวทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้เป็น day ที่ 3 นะครับ จะอัดคลิปวิดีโอส่งอาจารย์ผู้สอนวิชา ออนไลน์นะครับ ถามว่า ครูที่ประทับใจตั้งแต่สมัยเรียนนะครับ และประทับใจอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ผมจำได้และก็ประทับใจที่สุดก็คือตั้งแต่สมัยเรียน นะครับ ตื่นเช้าขึ้นมานะครับ คุณครูเขาจะพาวิ่งออกกำลังกายในการเก็บตัวนักกีฬาสมัยนั้นนะครับ เวลาวิ่งออกกำลังกายนั้นก็จะวิ่งไปตาม ถนนชนบทนะครับ จะเป็นถนนที่ยังไม่ได้ลาดยางนะครับ เวลาวิ่งไปนั้นก็จะไปเหยียบเอาก้อนหินเพราะรองเท้าไม่ได้ใส่นะครับ บางวันก็ไปเตะเอาก้อนหินเพราะว่าเป็นหน้าหนาวนั้นเล็บก็จะออกเล่นกีฬาก็ไม่ได้นะครับ จึงเป็นสิ่งที่ผมจำได้แล้วก็ประทับใจถึงณปัจจุบันนี้ คุณครูที่สอนนะครับที่พาเล่นก็คือเป็นคุณครูผู้หญิงครับมีสองคุณครูครับมีคุณครูบุญพิงค์นาชัยฤทธิ์แล้วก็คุณครูชนดานะครับ ต่อมา ถามว่าเพื่อนที่สนิทนะครับที่ประทับใจจนถึงณปัจจุบันนี้ก็มีเพื่อนเป็นทั้งเพื่อนและเป็นทั้งญาติกันที่ไปเล่นไปเที่ยวด้วยกันตั้งแต่สมัยยังเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับ ก็มีอยู่ครับเพื่อนที่ชื่อ ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเจอหน้ากันแล้วครับตั้งแต่ต่างคนต่างมีครอบครัวก็คือคุณโกบี้นะครับโกบีผลวาดนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับ ถามว่าวิชาและกิจกรรมที่ชอบที่สุดก็คือเป็นกิจกรรมกีฬานั่นเองนะครับ กีฬาทุกประเภทผมชอบหมดแล้วก็เล่นได้หมดทุกประเภทเลยนะครับ ถามว่าพูดถึงข้อดีหรือจุดเด่น ความสามารถพิเศษ ที่เรามีที่ผมมีนะครับความสามารถพิเศษและจุดดีที่ผมทำได้ที่สามารถทำได้เลยคืองาน เฟอร์นิเจอร์คืองานฝีมือนะครับ งานช่างต่างๆ ก็สามารถทำได้แล้วก็ได้ดีด้วยนะครับ และก็ถามว่า ผู้คนเล่ากล่าวถึงเราในส่วนที่ดีมีอะไรบ้างนะครับ คนส่วนใหญ่มักจะกล่าวถึง ในตัวกับผมนั้นก็มีหลายอย่างนะครับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ๋อแมนอยู่เลยเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังก็สามารถสำเร็จได้เพิ่นเฮ็ดหยังก็ดีไปเบิดทุกอันทุกอย่างเนาะนี่คือเป็นสิ่งที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะครับ ว่าเราเป็นคนมีความสามารถและสิ่งสำคัญเขาก็บอกว่า ผมเองเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีไปไหนมาไหนไม่เย่อไม่หยิ่งนะครับ สามารถพูดคุยกับคนได้ทุกชั้นวรรณะนะครับ นี่คือจุดดีนะครับ และสำคัญครับอาชีพที่ผมใฝ่ฝันตั้งแต่สมัย เป็นวัยรุ่นหรือเป็นเด็กนะครับ ผมมีความใฝ่ฝันที่สุดก็คืออยากจะ มีกิจการเป็นของตัวเองก็คืออยากจะมีรถเร่ขายของตามชุมชนตามหมู่บ้านขายอาหารขายกับข้าวนั่นเอง นี่คือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กนะครับ จนมาได้ทำธุรกิจเครือข่ายณปัจจุบันนี้จึงสามารถทำให้ผมประสบความสำเร็จในชีวิตได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ เจอกันที่ทุ่มหนึ่งครับในห้องเรียนครับ สวัสดีครับ